สวัสดีค่ะ ทุกท่านบน YouTube นะคะ มาเก็บรายละเอียดเรื่องปริศนาลับราชวงศ์ถังตอนที่ 26 กันค่ะ เรื่องนี้สนุกมากเลยนะคะ เมื่อเจิงซานอี้ปฏิเสธที่จะไปเคารพเทพถัวเซินที่เกาะทำให้เฉินซงก็ไม่พอใจมาก ชี้หน้าด่าเขาทันที ที่เขาไม่ให้เกียรติเทพถัวเซินเช่นนี้แล้ว ยังบอกอีกว่าไม่ว่าจะปีไหนเจ้าก็หาเรื่องที่จะหลีกการไปบนเกาะทุกครั้ง เช่นนี้ถือว่าเป็นปฏิปักษ์กับเรา ว่าแล้วก็เอาเหล้าถัวเซินกลับไปอย่างโมโห เมื่อพวกนั้นไปแล้ว เจิงซานอีก็ให้เหตุผลว่า ตัวเขานั้นเป็นขุนนางของตาถัง ไม่ใช่ขุนนางของสำนักถัวเซินสักหน่อย กู้เหวินปินโมโหมากที่ท่านเจิงแสดงกิริยาแบบนี้ต่อคนของสำนักเทพ แล้วหันมาทวงสัญญากับซูอู่หมิงว่า พรุ่งนี้ครบกำหนด10 วันตามสัญญาแล้วนะ เขาจึงตอบว่าเขาไม่ลืมหรอก แล้วสืบรู้ด้วยแล้วล่ะ ว่าหลี่วี่นั้นแอบซ่อนตัวอยู่บนเกาะถั่วเซินนั่นเอง พิธีใหญ่ของวันพรุ่งนี้ หลี่อี้จะต้องปรากฏตัวอย่างแน่นอน ค่ำวันนั้นที่เกาะ เทพถั่วเซินก็โกรธพวกผู้คุ้มกฎที่ปล่อยให้ลู่หลิงเฟิงหนีไปได้ จึงสั่งให้ตามกลับมาลงโทษให้ได้ แล้วบอกว่าพรุ่งนี้ซูอูหมิงจะมาที่เกาะนี่ ยังไงก็ต้องจัดการเขาเสีย ไม่เช่นนั้นจะเป็นอันตรายต่อสำนักทัวเซิน แล้วยังลู่หยงที่อยู่ในคุกอีกคนหนึ่งให้นำตัวมาลงโทษพรุ่งนี้พร้อมกันไปเลย ดังนั้นพวกลูกน้องของเทพทัวเซินจึงได้ปลอมตัวเป็นผู้คุม เข้าไปเอาตัวของลู่ยงออกมาจากคุก แล้วก็รีบนำตัวไปที่เกาะภายในคืนนั้นเลย พวกหอการค้าตามมาช่วยคุณชายลู่ แต่ก็ไม่ทันจึงได้เร่งออกเรือลอบติดตามไปทันที เช้าวันต่อมาซูอูมิงก็บอกแผนการให้ทุกคนได้ฟัง ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปเตรียมการ แต่ก็เรียกเหล่าเฟยเข้ามาสั่งงานเพิ่ม ทำเอาเขาอิดออดเอ่ยขึ้นมาว่าทำไมต้องเป็นเขาที่ทำงานหนักกว่าเพื่อนทุกที แต่สุดท้ายเขาก็ต้องยอมทำแต่โดยดี บนเรือที่กำลังพาเหล่าขุนนางและประชาชนที่ถูกเลือกไปยังเกาะตอนนี้ คนของสำนักทัวเซินจับได้ว่าเฟยวี่แอบกินสุราเทพ เฉินส่งจึงหันมาถามซูอูหมิงว่าจะให้จัดการคนของเขาอย่างไร เขาก็แซงเอ่ยว่าให้ทางสำนักทัวเซินจัดการตามกฎได้เลย เฉินซ่งจึงสั่งให้จับตัวเฟยจีไปรอที่เกาะไว้ก่อน เดี๋ยวไปถึงแล้วจะทำโทษพร้อมกับคนอื่นๆ ทางด้านลู่หลิงเฟิงตอนนี้ก็กำลังออกตามหาต้นไม้ที่ซูอูหมิงบอก เขาเดินไปพบต้นนี้ที่ริมทะเลสาบ โดยมีฝูงจระเข้นับสิบนอนอาบแดดล้อมรอบอยู่ เขาค่อยๆย่องเข้าไปหวังจะเก็บใบ ไปให้ซูอูหมิงตามคำสั่ง แต่แล้วก็มีจระเข้ตัวหนึ่งตื่นขึ้น จึงได้วิ่งออกมาจากตรงนั้น แต่พวกจระเข้ก็ไม่หยุดตาม ตอนเขามาจนถึงหน้าผาสูง จนเขาต้องตัดสินใจกระโดดหน้าผาลงไป แต่โชคดีที่ร่างเขานั้นตกลงไปติดกับต้นไม้แดงอีกต้น ที่ออกตรงกลางหน้าผาพอดี ตอนนั้นเขาก็เห็นมีคนกลุ่มหนึ่งกำลังปีนหน้าผาขึ้นมาเพื่อจะรอบเข้าเกาะ พวกเขาส่งสายตาให้กันอย่างดีใจ พอพวกของซูอูหมิงมาถึงเกาะ ก็ถูกพาไปพบกับเทพถั่วเซินที่อยู่หลังม่านแดงในถ้ำ ทุกคนคุกเข่าลงอวยพรเทพถั่วเซินตามธรรมเนียม เฉินซงก็เอ่ยว่าด้วยอำนาจของเทพถั่วเซินทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล ประชาชนอยู่กันอย่างมีความสุข แต่ก็ยังมีพวกที่ไม่ทำตามกฎไม่ยอมส่งเงินบำรุงวัด วันนี้จึงได้ถูกนำตัวมาลงโทษ รวมถึงเฟยจีที่ขโมยกินเหล้าเทพ และลู่หยงที่ตั้งตัวเป็นปฏิปักษ์กับเทพถั่วเซินมาโดยตลอด แต่ลู่หยงก็หาได้กลัวไม่ กล่าวโทษของสำนักถั่วเซินต่อหน้าทุกคน ตอนนั้นมีขุนนางศาลท่านหนึ่งก็ก้าวออกมา ตะโกนด่าเฉินส่งว่าตาถังมีกฎหมาย สำนักถั่วเซินไม่มีสิทธิ์มาสำเร็จโทษ คนตามอำเภอใจเช่นนี้ ในทะเลสาบมีแต่เงาของจระเข้ ข้าอยากถามหน่อยว่าเทพอยู่ที่ไหนกันแน่ และไม่ว่าเทพอะไรก็ไม่อาจตัดสินได้ตามอำเภอใจเช่นนี้ แต่ตอนนั้นเสียงของเทพถั่วเซินก็ดังขึ้นว่า โชคชะตาที่อยู่กับข้าจะลงมายังหนิงหูเพื่อปกปักรักษาประชาชน วันนี้มีขุนนางหน้าไหนกล้ามาคำรามที่นี่ เสียงของเทพถั่วเซินทำเอาทุกคนถึงกับตาค้าง กลัวกันเป็นแถวๆ แม้แต่ขุนนางคนเมื่อคู่ก็รีบคุกเข่าลงทันทีที่เห็นอิทธิฤทธิ์ของเทพถั่วเซิน มีแต่ซูอู่หมิงเท่านั้นที่ยังยืนจ้องไปยังหลังม่านอย่างสงสัย แต่เทพถั่วเซินก็ไม่ให้อภัยขุนนางคนนั้น สั่งให้ลากตัวไปโยนลงในบ่อจระเข้เสีย แล้วก็เรียกกู้หวนปินออกมา บอกว่าเขานั้นเป็นตัวแทนผู้ตรวจการมณฑล หากต่อไปเขาบังคับให้ประชาชนทำตาม ไม่กระด้างกระเดื่องต่อสำนักถั่วเซินอีก เทพถั่วเซินก็จะคอยปกปักรักษาเมืองหนิงหูให้ปลอดภัย เขาก็จึงรีบคุกเข่ารับปากว่าจะเข้มงวดบังคับใช้กฎเหล่านี้ให้ดี จะไม่ปล่อยให้เป็นเช่นนี้อีก จากนั้นท่านเทพถั่วเซินก็แซงเรียกชื่อซูอูหมิง ถามว่าเขารู้ความผิดของตัวเองหรือไม่ ซูอูหมิงยังไม่ทันตอบ เสียงลู่หลิงเฟิงก็ดังขึ้นมาว่า จะมีความผิดได้อย่างไร เขาเดินออกมาพร้อมแนะนำตัวว่าเป็นทหารส่วนตัวของจอมพลแห่งหนิงหู ชื่อว่าลู่หลิงเฟิง พอพวกนั้นรู้ว่าเป็นเขาก็พยายามจะเข้าไปจับตัว แต่ซูอูหมิงก็ตะโกนห้าม แล้วเอ่ยกับเทพถัวเซินว่า เมื่อครู่ยักษ์ใหญ่อย่างเจ้าเปิดปากพูดทำให้อกสั่นขวัญแขวนไปทั่ว หากคนที่เคยเห็นแบบนี้ครั้งแรก คงเชื่อว่ามีเทพอยู่บนเกาะแห่งนี้จริงเป็นแน่ ดังนั้นพวกเขาจึงยอมกราบไหว้เจ้า ส่วนเจ้าอยู่เบื้องสูงนานวันเข้า ก็คิดว่าตัวเองเป็นเทพที่แท้จริง ตอนนั้นทั้งเหล่าขุนนางและชาวบ้าน ต่างก็ห้ามซูอูหมิงไม่ให้กล่าวลบหลู่เช่นนั้น เทพถัวเซินก็ว่าเขาอวดดีสมควรตาย แต่เขากลับตวาดออกไป บอกให้เทพถัวเซินหุบปากได้เลย ผู้ใดต่อต้านเจ้าก็ฆ่าเขาทิ้งหมด ไม่เพียงแต่พ่อค้ายังมีพวกขุนนาง ทหารและจอมพลของรัฐอีก ที่ต้องมาเป็นอาหารจระเข้ผู้ตรวจการหลี่ได้ตรวจสอบความชั่วของพวกเจ้า และได้บันทึกความจริงขึ้นมาฉบับหนึ่ง แต่เขาเองก็ทำความผิดพลาดถึงแก่ชีวิตเช่นนี้ ซึ่งก็คือการมองข้ามนายทหารเจิง ที่เหมือนจะทำตัวต่อต้านสำนักทัวเซินคำพูดเขาทำเอาหัวหน้ากู้ประหลาดใจ ไม่คิดว่าเจิงซานอีจะเป็นคนของสำนักทัวเซินด้วย เฉินซงเองก็ตวาดใส่เขาหาว่าเขานั้นพูดเหลวไหล เรื่องบันทึกนั่น แล้วก็ถามหาหลักฐาน ซูอูหมิงจึงบอกว่าพวกเจ้าได้มันไปหนึ่งฉบับที่บ้านพักริมทะเลสาบ และอีกหนึ่งฉบับที่หัวหน้ากู้มอบให้ แล้วยังแซงทำเป็นไม่รู้เรื่องอีกหรือ แต่ต่อให้พวกเจ้าไม่ยอมรับข้าก็มีอีกหนึ่งฉบับที่ผู้ตรวจการหลี่มอบให้ข้ากับมือ ว่าแล้วก็ควักเอาบันทึกฉบับนั้นขึ้นมาให้ทุกคนได้เห็น ผู้ตรวจการหลี่ตายไปแล้ว แต่บันทึกที่เขาเสียสละทำขึ้นมาอยู่ที่นี่ ก็เหมือนกับว่าดวงวิญญาณของเขาสถิตอยู่ที่นี่ด้วย แล้วหันไปทางม่านแดงเอ่ยว่า เจิ้งซานอี เจ้ายังไม่โผล่หน้าที่แท้จริงออกมาอีกหรือ แม้สติปัญญาในการสืบคดีของข้าจะมีไม่มาก แต่มีความสามารถพิเศษในการฟังเสียง แค่เจ้าเปิดปากพูด ถึงแม้จะแซงปกปิดเสียง แต่ข้าก็ฟังออกทันทีว่าเสียงของเจ้าคือเสียงของเจิงซานอี ตอนแรกข้าไม่นึกสงสัยเจ้าเลย แม้ว่าข้ากับลู่หลิงเฟิงจะถูกโจมตีที่บ้านพักริมทะเลสาบ หรือเจ้าจะให้เหอซีหลอกพวกเราไปที่เขาหานซาน เดิมก็ยังคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญ จนคิดสงสัยว่าเป็นฝีมือหัวหน้ากู้ด้วยซ้ำ แต่ก่อนที่ผู้ตรวจการหลี่จะปลิดชีพตัวเอง เขาได้บอกว่าบันทึกฉบับจริงที่บ้าน ถูกขโมยไป แต่ก่อนหน้านั้นเจ้าสำนักทัวเซินก็เชื่อใจเขามาโดยตลอด แต่เมื่อข้าอ่านบันทึกก็พบว่านอกจากการฆ่าคนก็มีบัญชีส่วยที่ช่อฉนมากมาย ซึ่งเรื่องแบบนี้ก็มีแต่นายทหารที่ดูแลกองเสบียง เจิงซานอีเท่านั้นที่รู้ดีที่สุด บันทึกนี้ไม่มีทางได้มาจากการสืบในสำนักทัวเซินแน่นอน ผู้ตรวจการต้องได้มาจากการตรวจสอบในสำนักนายทหาร ดูแลกองเสบียงเท่านั้น และมันก็ทำให้ข้าเริ่มสงสัยเจ้า ทั้งหมดนี้ก็เพียงแค่ข้อสันนิษฐานของข้าเท่านั้น แต่แล้วผู้ที่ทำให้ความจริงกระจ่างก็คือเฉินซ่งนั่นเอง เขาบอกว่าเจิงหานอีหาเรื่องหลบหลีกไม่มาที่เกาะทุกครั้ง นั่นก็เพราะว่าเขาไม่อาจปรากฏตัวพร้อมกับร่างเทพได้ในเวลาเดียวกัน และหลายปีมานี้คนที่ดูถูกเทพทัวเซินโดยสังหารมากมาย แต่เขานั้นกลับอยู่รอดปลอดภัยมาได้ มันไม่แปลกบ้างหรือไง อีกทั้งเจิงซานอีก่อร่างสร้างตัวมาจากเขาหานซาน จึงได้เลี้ยงสุราที่นั่นเป็นพิเศษ หลังจากเกษียณข้าส่งเฟยจีไปมอบของขวัญให้เขา แต่เฟยจีเข้าไปในห้องของเขาก็ได้กลิ่นของสุราเทพเต็มไปหมด สุดท้ายแล้วสิ่งที่ทำให้เจ้าตกจากแท่นบูชาเทพ ก็คือความโปรดปรานที่เจ้าแก้ไม่หาย ลองคิดดูสิ ทั่วหนิงหูมีใครได้รับอภิสิทธิ์ดื่มสุราเทพทั้งวี่ทั้งวันได้อีก เฉินซงที่ยืนฟังอยู่ก็เริ่มลังเลในตัวเทพถั่วเซินเช่นกัน แต่เขาก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะเจิงซานอี้ตัวเล็กหลังค่อม แต่เทพถั่วเซินนั้นรูปร่างใหญ่ ซูอูหมิงจึงตอบว่าความลับอยู่ที่ม่านแดงตรงหน้าเขาต่างหาก มันทำมาจากใบของต้นไหมแดง แล้วให้ลู่หลิงเฟิงเอาใบไม้นั่นออกไป พร้อมกับบอกทุกคนว่านี่คือใบของต้นสีตัวหลง หรือเรียกว่าไหมเลือด ย่างของมันเอามาทำผ้าพันแผลที่ไม่เพียงแต่โปร่งใส แต่ยังสามารถขยายร่างมนุษย์ให้ใหญ่เป็นเท่าตัว ภายใต้ความร้อนอีกด้วย นี่คือสาเหตุทำให้ต้องตั้งแท่นบูชาไฟที่หน้าม่านแดงนั่นตลอดปี เฉินซงจึงได้เข้าใจแล้วว่าที่ซูอู่หมิงให้ลู่หลิงเฟิงขโมยเหล้าก็เพื่อหลอกขึ้นมาบนเกาะนี่เอง ซูอู่หมิงหันไปยิ้มเยาะและบอกว่าแค่นี้ยังน้อยไป แล้วบอกอีกว่าทุกปีที่เจิงซานอีจัดการบูชาเทพนี้ขึ้น ก็เพื่อให้คนหนิงหูเห็นร่างสูงใหญ่ของเทพทัวเซิน เพื่อให้เชื่อว่าบนโลกมีเทพจริงที่ควบคุมชีวิตพวกเขาอยู่อย่างใกล้ชิด นอกจากผู้พิทักษ์ซ้ายขวาหน้าม่านแล้ว ในโลกนี้ก็คงไม่มีใครเคยเห็นร่างจริงของเจ้าเป็นแน่ และเขาสองคนนั่นก็คงเป็นแค่โจรสลัดฆ่าคนที่เจ้ารับเลี้ยงไว้ตอนอยู่ที่เขาหานซานสินะ คำพูดของซูอูหมิงทำให้ผู้พิทักษ์ซ้ายขวาถึงกับกระสับกระส่าย เพราะเขาเดาได้ถูกทุกอย่าง ซูอูหมิงประกาศต่อทุกคนว่า วันนี้เขาจะให้ทุกคนได้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของเทพเจ้าองค์นี้ ว่าแล้วก็ตะโกนเรียกหาลู่หลิงเฟิง เขาจึงรีบทะยานเข้าไปแย่งดาบจากพวกนั้น แล้วก็ใช้มันตัดม่านแดงผืนยักษ์นั่นจนขาด ปรากฏร่างเล็กๆของเจิงซานอี ที่สวมหัวจระเข้กำลังนั่งอยู่บนแท่นบูชานั่น ทุกคนแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเลย โดยเฉพาะเฉินซง เขาไม่อยากเชื่อว่าเทพเจ้าที่เขากราบไหว้อยู่ทุกวัน คือคนที่เขาดูถูกมาโดยตลอด ที่ด้านนอกเกาะตอนนี้ ทหารของเหอซีที่ซุ่มอยู่ต่างก็พากันใช้บางอย่าง ทาตามตัวเพื่อกันจระเข้ จากนั้นก็ว่ายน้ำบุกขึ้นเกาะ จัดการเวรยามของสำนักทัวเซินที่เฝ้าอยู่ด้านหน้าจนเกลี้ยง แล้วจึงมุ่งสู่ถ้ำของเทพทัวเซินทันที ส่วนซีจินเองก็ไม่ได้น้อยหน้า นางกำลังเร่งพวกฝีพายให้พายเรือให้เร็วขึ้น เพราะชีวิตของคนบนเกาะตอนนี้ขึ้นอยู่กับนาง นางต้องรีบเอาธูปกำยานเหล่านี้ไปส่งให้ซูอูหมิงให้เร็วที่สุด ตอนนั้นภายในถ้ำเจิงซานอีก็เผยความในใจที่เก็บไว้อย่างคับแค้นมาโดยตลอดว่า เขาเป็นคนที่อ่านตำราขงจื้อจนแตกฉาน สอบได้ที่หนึ่งทุกครั้ง แต่กลับสอบขุนนางไม่ได้ เพราะไม่ได้มาจากตระกูลที่มีชื่อเสียง และหลังก็ยังค่อมพิการ พวกผู้คุมสอบหาว่าข้าจะทำให้ต้าถังเสียเกียรติ จึงทำให้ต้องติดอยู่ที่หนิงหู เป็นเพียงนายทหารดูแลกองเสบียงที่ไร้เกียรติ แต่ข้าไม่ยอมหรอก เมื่อ 30 ปีก่อนจึงปรากฏตัวขึ้น ในฐานะเทพทัวเซิน เพื่อจะทำให้เหล่าขุนนางที่ได้รับตำแหน่งเพราะเส้นสาย ต้องมากราบไหว้ต่อหน้าข้าทุกคน แล้วก็สั่งให้ศิษย์สำนักทัวเซิน สังหารทุกคนให้หมด แล้วเขาจะแบ่งเงินทองที่ได้มา และตำแหน่งขุนนางของคนที่ตายให้ ลูกน้องของเขาจึงมีแรงฮึกเหิม ตรงเข้าจัดการพวกซูอูหมิงทุกคนทันที ขุนนางและชาวบ้านต่างก็โกลาหลพยายามจะหนี แต่ซูอูหมิงก็พูดให้สติแก่หัวหน้ากู้ว่าไม่ให้หนี ให้เขาได้ใช้ตำแหน่งที่มีให้เป็นประโยชน์บ้าง เขาจึงรวบรวมความกล้าตะโกนบอกทุกคน ให้หันหน้ามาร่วมต่อสู้ ร่วมกันกับเขา จากนั้นพวกเขาก็ช่วยกันจัดการกับสมุนของเจิงซานอี แม้จะไม่เป็นยุทธแต่ก็สามารถต่อสู้ป้องกันตัวได้บ้าง ทางด้านของอินทางที่ปลอมตัวปะปนเข้ามาก็ต่อสู้ ร่วมกับลู่หลิงเฟิงอีกแรง ซูอูหมิงรีบวิ่งไปแกะเชือกให้คุณชายลู่ยง ทำให้เขารีบจับดาบมาช่วยต่อสู้อีกคน จากนั้นก็แกะเชือกให้เฟยจีเป็นอิสระ ตอนนั้นพวกของเหอซีก็บุกเข้ามาถึงพอดี จึงได้ช่วยกันต่อสู้ ทางด้านของโมเลอร์เองก็แสดงตัวว่าเป็นพวกเดียวกันกับเหอซี ทั้งสองเข้าไปปะทะกับเฉินซง จนสามารถฆ่าเฉินซงได้สำเร็จ ในที่สุดคนของสำนักทัวเซินก็ตายเรียบ แต่หลังจากที่ทุกอย่างสงบ พวกเขาก็พบว่าเจิงซานอีได้หนีไปแล้ว ตอนนั้นผนังถ้ำเริ่มสั่นสะเทือนแล้ว พื้นก็เกิดการยุบตัว ทำให้ทุกคนตกลงไปยังโพรงถ้ำเบื้องล่าง ซึ่งในนั้นมีจระเข้ยักษ์อยู่เป็นจำนวนมาก พวกมันต่างพากันตรงเข้ามา กัดกินผู้คนไปมากมาย ตอนนั้นสี่จินมาถึงพอดี จึงตะโกนไปยังโพรงเบื้องล่างว่าเป็นเช่นไรกัน ซูอู่หมิงจึงตะโกนบอกให้นางรีบจุดธูปเทียนจู่ทันที นางจึงได้สั่งพวกทหารให้จุดธูปแล้วโยนลงไปในโพรงเบื้องล่าง พอผ่านไปสักพักจระเข้ที่ได้กลิ่นธูปก็สงบลง ตอนนั้นเจิงซานอีที่แอบอยู่อีกซอกของถ้ำก็เล็งธนูมาทางซูอูหมิง แต่อินทางก็เอาตัวเข้ารับธนูแทนเขา นางบอกว่านี่บุญคุณที่เขาช่วยชีวิตนาง ตอนนี้ใช้คืนให้แล้ว เจิงซานอีเห็นดังนั้นก็ไม่รอช้า รีบยิงธนูอีกดอกหวังปิดชีพซูอูหมิง แต่ลู่หลิงเฟิงก็ขว้างดาบสกัดเอาไว้ได้ทัน โมเลอร์พยายามจะกระโดดขึ้นไปจัดการกับเจิงซานอี แต่ก็ถูกจระเข้ยักษ์ที่อยู่ตามผนังถ้ำกระโดดออกมางับจนเสียชีวิตสี่จินที่อยู่ด้านบนเห็นดังนั้น จึงได้โยนทวนเงิน3ท่อนลงไปให้ลู่หลิงเฟิง เขากระโดดรับมันกลางอากาศแล้วก็ประกอบมันเข้าด้วยกันอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็ใช้มันพุ่งเข้าใส่ร่างของเจิงซานอีทำให้เขานั้นตายคาที่ทันที ตอนนั้นซูอูหมิงเห็นว่าอินทางหมดสติไปแล้ว เขาจึงรีบตะโกนหาเฟยจีเพื่อจะให้มาช่วยนาง ระหว่างที่เดินทางออกจากเกาะ ซูอูหมิงนึกถึงความหลังครั้งที่เขาไปนั่งกลางทุ่งหญ้ากับอินทาง นางเล่าให้ฟังว่าพ่อของนางเป็นบัณฑิต แต่กลับสอบไม่ผ่านครั้งแล้วครั้งเล่า เมื่อ 15 ปีก่อนเขาจึงตัดสินใจออกจากช้างอันเพื่อกลับบ้านเกิด แต่คิดไม่ถึงว่าพอไปถึงกลับพบว่าท่านแม่ถูกสังหารโดยชายชั่วหลี่วี่ผู้นั้นตระกูลหลี่จ่ายเงินให้กับทางการ และนำตัวฉู่ซื่อคนรับใช้ที่ไปฟ้อง เอาไปเข้าคุก เทเหล็กร้อนๆเข้าไปในลำคอ จนเส้นเสียงเขาถูกทำลายเลยพูดไม่ได้ ตอนนั้นข้าแค่4 ขวบ พ่อข้าก็เป็นแค่ปราชญ์หากกลัวว่าแก้แค้นแล้วข้าจะไม่ปลอดภัย จึงเอาข้าไปฝากไว้กับอาจารย์ ส่วนเขาก็แฝงตัวกลับบ้านเกิดเพื่อแก้แค้น แต่ก็พบว่าหลี่วี่ย้ายไปลั่วหยางแล้ว และฉู่ซื่อก็คือแรงเสริมที่ทำให้พ่อข้าอดทนร่ำเรียนต่อ เพื่อหวังจะแก้แค้นได้ในสักวัน ต่อมาพ่อข้าก็ล้มเหลวอีกครั้ง แต่หลี่วี่กลับใช้เงินซื้อตำแหน่งขุนนางมาได้ พ่อข้ารู้ข่าวจึงได้แค้นมาก แอบตามเขาลงใต้ ใช้พิษสังหารเขาจนตาย แล้วแก้ไขป้ายขุนนาง และพาฉู่ซื่อมาอยู่ที่หนิงหูนี่ เมื่อทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี หัวหน้าขุนนางกู้ก็จัดงานเลี้ยงฉลองให้จอมพลซู ที่สามารถช่วยชาวเมืองหนิงหูให้เป็นอิสระจากสำนักนอกรีตนั้นได้ และยังทำให้ตอนนี้ชาวบ้านสามารถดื่มเหล้าถัวเซินได้อย่างอิสระอีกด้วย ขณะที่กำลังจะดื่ม เหอซีก็หอบรายชื่อกองโตเข้ามา บอกว่าเป็นรายชื่อสมาชิกสำนักปีศาจนั่น จะให้ตามจัดการทุกคนเลยไหม ทำเอาเหล่าขุนนางที่ร่วมโต๊ะกับซูอูหมิงต่างก็คอตกไปตามๆกัน เพราะทุกคนล้วนต่างก็เคยเข้าร่วมกับสำนักทัวเซิน แต่ซูอูหมิงก็สั่งให้เผารายชื่อพวกนั้นทิ้งเสีย เขาบอกว่าอะไรที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป และขอให้ทุกคนเริ่มต้นกันใหม่ ช่วยกันพัฒนาหนิงหูไปด้วยกัน ทำให้พวกขุนนางทั้งหลายต่างก็ดีใจที่ได้รับการให้อภัย เขาเอ่ยว่าไหนๆก็ดื่มได้อย่างอิสระแล้ว เรามาเปลี่ยนชื่อเหล้ากันดีกว่า ใช้ชื่อเดิมที่ว่าสุราหนานเทียนหมิงก็แล้วกัน ทำให้ทุกคนนั้นถูกใจเป็นอย่างยิ่ง หลังงานเลี้ยงเลิก ซูอูหมิงก็เดินกลับจวน เซียหวนรีบออกมาต้อนรับ ถามเขาว่าดื่มเหล้ามาหรือ เขายอมรับว่าดื่มไปไม่น้อย ตอนนั้นเชียหวนก็ชี้ไปทางศาลากลางสวน ซูอูหมิงหันไปเห็นซีจินกำลังช่วยประคองอินทางอยู่ ทำให้เขาถึงกับยิ้มออกอย่างดีใจ และหลายวันต่อมาเมื่อนางหายดีแล้ว เขาก็พานางไปไหว้หลุมศพของพ่อ ซึ่งป้ายสุสานเขียนไว้ว่า สุสานผู้ตรวจการหลี่วี่ นางยอมรับที่จะใช้ชื่อนี้ เพราะเป็นความตั้งใจของท่านพ่อที่ศึกษาตำรามาช้านาน ก็หวังจะได้ใช้ทำประโยชน์แก่ประชาชน แต่สุดท้ายก็ทำได้เพียงใช้ชื่อศัตรูในการทำความดี ต่อมาหัวหน้ากู้ก็นำจดหมายโยกย้ายมาให้ซูอูหมิง บอกว่ามาจากผู้ตรวจการเกาจากลั่วโจ คนส่งสารบอกให้เขารีบมุ่งหน้าไปลั่วหยางให้เร็วที่สุด หัวหน้ากู้คิดว่าการโยกย้ายครั้งนี้ คงจะทำให้เขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งขึ้นอย่างแน่นอน แต่ซูอูหมิงก็แปลกใจที่จดหมายนี้ออกมาจากผู้ว่าการมณฑลลั่วโจ และยังใช้นามของราชสำนักอีกด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากๆ ดังนั้นเขาจึงคิดว่าต้องรีบไปลั่วหยางเพื่อตรวจสอบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดจบแล้วนะคะสำหรับเก็บรายละเอียดค่ะปริศนาลับแห่งราชวงศ์ถังนะคะ เดี๋ยวตามหวานไปกับตอนที่ 27 นะคะแหมแต่ละคดีนะคะก็มีจดหมายมาให้ท่านซูอูหมิงของพวกเรานะคะ ต้องย้ายเมืองกันไปตลอดเลยค่ะ พอจบคดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าที่ลั่วหยางจะเกิดอะไรขึ้นนะคะสำหรับตอนที่ 26 ที่เพิ่งจบไปก็จบไปแล้วเนาะเทพเจ้าจระเข้นะคะ โดนไปแล้วค่ะ ตายเดี้ยงไปเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ แล้วพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ